สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงคะน้าค่ะ วันนั้นที่บีได้ถอนไปแจกจ่ายให้เพื่อนบ้าน ตอนนี้น้องบิ๊กได้ทำการเพิ่มปุ๋ยพรวนดินให้แม่บีแล้วนะคะ เตรียมพร้อมจะโรยเมล็ดชุดต่อไปค่ะ บีจะบีมีต้นพริกจะให้เพื่อนๆดูค่ะ ดกมากเลย ดกมากๆเลยค่ะ พริกต้นนี้ เก็บไปทำกับข้าวได้ทุกวันเลยค่ะ ของบีจะใช้น้ำหมักรสนะคะ จะใช้น้ำหมักในเศษอาหารในครัวเรือนค่ะ รสผสมกับน้ำ ของบีพืชผักทุกชนิดที่อยู่ในแปลงผักนี้จะใช้น้ำหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนนะคะ รสโดยการใช้ผสมน้ำค่ะ แล้วก็ปุ๋ยที่ว่าใช้ในการปลูกนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักที่หมักจากเศษใบไม้เศษอาหารในครัวเรือนเช่นกันค่ะ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักทำเองนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีสารเคมีค่ะ ดกมากเลยค่ะ เป็นแทบทุกกิ่งเลยค่ะ ในล้อห่วงยางนี้เป็นต้นกล้าขนาด ไม่ใช่ค่ะ เป็นต้นกล้าผักกาดขาวค่ะ กำลังทยอยขึ้นสวยเลยนะคะ บีต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าว่ามีเสียงไก่เข้าไปค่ะ เพราะว่าที่บ้านบีเลี้ยงไก่ชนค่ะ ต้นนี้ก็ดกมากเลยค่ะ พริก และนี่ก็เป็นแปลงผักนะคะ เป็นแปลงผักปลอดสารของบีค่ะ ที่เก็บไปทำกับข้าวก็เยอะแล้วนะคะ ที่กำลังทยอยหว่านเมล็ดชุดต่อไปก็เยอะค่ะ ชุดนี้เป็นชุดต้นกล้ามะละกอค่ะ ที่ได้ทำการปลูกแบบเสริมรากเอาไว้นะคะ เตรียมพร้อมจะลงดินค่ะ ต้นกล้ามะละกอที่ปลูกแบบเสริมรากค่ะ เตรียมพร้อมจะลงดิน กำลังหาที่ลงไม่ได้ค่ะ มะเขือค่ะ ส่วนต้นนี้มะเขือที่มีหนามนะคะ ต้นหอมแย้ค่ะ ต้นหอมแย้ต้นนี้สามารถเก็บไปกินได้เลยนะคะ ต้นหอมค่ะที่ปลูกจากหัวนะคะ ส่วนแปลงผักแปลงนี้ แปลงนี้เพื่อนๆจำได้ไหมคะที่ว่าเป็นแปลงของกวางตุ้งค่ะบีได้ถอนแล้วนะคะ แล้วก็น้องบิ๊กก็ได้เอาปุ๋ยเอาดินมาใส่เพิ่มให้แม่บีแล้วค่ะ เตรียมพร้อมลงเมล็ดชุดต่อไปแล้วค่ะ ผักชีลาวค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ ต้นนี้ สลัดค่ะ เก็บไปกินได้แล้วค่ะ มีไม่เยอะค่ะ ต้นสลัดมีอยู่สี่ต้น จะมีเสียงไก่ข้ามมาเยอะเลยนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย ต้นกล้าผักกาดขาวค่ะ แปลงนี้ ส่วนแปลงนู้นเป็นต้นกล้า กวางตุ้งค่ะ กำลังทยอยขึ้น ของบีจะปลูกไว้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ มาต้นมะเขือพวงอีกแล้วค่ะ ต้นมะเขือพวงค่ะ ต้นนี้ต้นมะเขือพวงที่อยู่เสียบยอดบนต้นมะเขือเปราะนะคะ สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ดงกะเพราค่ะ และต้นนี้ที่สูงๆนี้เป็นต้นผักโขมค่ะ ต้นมีอยู่ต้นเดียวค่ะ แต่ว่าต้นของเขาสูงมาก บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ